สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะบอกว่าวันนี้เนี่ยคือเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ
เถียงกันไม่ลงตัว
คือไม่ถูก สวัสดีครับ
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 วันนี้เนี่ยจริงไม่ได้มีเรื่องยาวเราใหญ่โตอะไรเท่าไหร่แต่บังเอิญครับเป็นเรื่องที่ผู้ชายหน้าตาดีอย่างเราสามคนเนี่ยยอมกันไม่ได้
ถูกต้องครับ
ไม่ได้เลยจริง
เพราะมันเป็นเรื่องที่เราต้องเถียงกันมานานมากว่าในออฟฟิศเราเนี่ยใครเนี่ย smart and handsome ที่สุด
อะไรอะไรห้ามนะ
smart and handsome
อ๋อ smart handsome หล่อและ
อ่าโอเค
ฉลาด
ฉลาดหล่อและฉลาด
เราก็เลยบังเอิญไปเจอแอปพลิเคชันหนึ่งมาเขาเป็นคำถามขึ้นมาแล้วก็ให้คนตอบแต่ว่าไอ้เกมเนี้ยบังเอิญมันเล่นได้2คน
อืม
แต่เราดันมี3ไง
ก็หมายความว่า คนใดคนหนึ่งไม่ต้องเล่น
ถูกคนใดคนหนึ่งก็จะเป็นพิธีกรไปรอดตัว
อ๋อ
โดยที่คนแพ้เกมวันนี้บอกเลยว่านรกแตกมาก
เจ็บหนัก
เพราะว่าเราคุยกันมาแล้วว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมบทลงโทษสำหรับคนแพ้
อืม
ซึ่งคนแพ้เนี่ยจะต้องกินของที่มีประโยชน์
ย้ำนะว่าของที่มีประโยชน์
ที่ ใช่พวกเรา3คนเนี่ยต่างเตรียมของที่มีประโยชน์คนละ2ชิ้น
อืมอืมอืม
แต่ว่าการที่จะให้กินของที่มีประโยชน์แบบธรรมดาเนี่ยมันดูกระจอกไป เราก็เลยจะเอามันมาทั้งหมดไม่กัน
อืม
แล้วกินมันซะทีเดียว <laughs> เพราะว่าบังเอิญว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาเตรียมอะไรกันมา
คือเดี๋ยวไปเซเว่น
ถูก
แล้ว
ไปเลือกกันคนละสองอย่าง
ก็เลือกมา คนละ
2 อย่าง
สองอย่าง
ใช่
เขาบอกกันว่าเวลาเป็นสิ่งมีค่าเราต้องรีบกิน
ใช่
ทุกอย่างที่มีประโยชน์เข้าไป
เดี๋ยวมาดูว่าใครจะโดนแต่เกมวันนี้เนี่ยอธิบายง่ายๆคือเดี๋ยวมีตอบคำถามมาแหละใครตอบ2คนเนี่ยแหละที่แข่งงานใครตอบเยอะสุด ได้ถูกต้องเยอะสุดชนะส่วนคนแพ้
ใครแพ้ต้องกิน
ก็กินสิครับรออะไร
นะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพิธีกรก็ได้สิทธิ์เลือกของสองอย่างด้วยใช่ไหม
ถูกคือเอาง่ายๆเรา3คนเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครจะเล่นเกมแต่เราจะมีการแบ่งกันแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นการแบ่งสหประชาชาติมาก จับไม้สั้นไม้ยาว
อืม
เดี๋ยวจับไม้สั้นไม้ยาวก่อนเดี๋ยวให้น้องเล็กสุดจับ
อ่า มา
โดนแน่นอนเดี๋ยวเราสองคนละ
ยาวคือ
ยาวคือรอด
รอด
แล้วจะรู้ได้ไงว่านี่ยาวสุด
โอ้โห
ก็มันสั้นนะผมเป็นคนตัดอ่ะ
อ๋อโกงวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพี่
โกงวะเนี่ยเอาอันนี้ อันนี้ <laughs> อะไรวะ เฮ้ย
ยาวกว่า รอด
โอ้โห
สรุปนะครับพิธีกรสองคนนี้แข่งกันใครแพ้
อันนี้ไม่เป็นประเด็นอยู่แล้วครับผมมั่นใจ
เดี๋ยวไปดูว่าจะโดน <laughs> อะไรกิน
ผมมั่นใจ
เอางี้เดี๋ยวเราขอเวลาไปซื้อของแล้วเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวไปเจอเกมที่เราเล่นกันเลยดีกว่าครับ ไป
ในเมื่อรู้ว่าเราอาจจะต้องกินนะ ผมก็ไปเตรียมมาแล้วครับของสองชิ้นฮะ อันนี้ก็ แน่นอนเลยครับเผื่อโดน เบาๆครับน้ำดื่มสิงห์ฮะมีประโยชน์จริงครับน้ำสะอาดฮะจากสิงห์อีกอันนึงครับเป็นนี่ฮะ เป็นโยเกิร์ตนะฮะยี่ห้อ B&Q Lactic อะไรสักอย่าง นะฮะสองอันนี้ ไม่น่าจะหนักมากนะน่าจะพอไหวครับเป็นสิ่งที่ผมกินได้นะเท่านั้น เผลอๆผมไม่ได้กินด้วยฮะ มันสมองปราดเปรื่องไม่กลัวโดนอยู่แล้ว เจอกัน
สวัสดีครับ สำหรับผมนี่ไม่กลัวโดนอยู่แล้วครับ จัดเต็มสองอย่างแน่ๆ ของที่ผมกินได้ทั้งนั้น อย่างอื่นผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ ผมว่าพี่ๆนี่ไม่ทันผมหรอก นี่ครับของที่ผมกินได้ครับ นม มันคือนม อย่างที่สองครับ น้ำผักครับ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นครับสองอย่างนี้ พี่สองคนไม่ทันผมหรอกยิ่งพี่ MM นี่ ตามผมไม่ทันแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ส่วนพิธีกรครับ ก็มานั่งกินโรตีไม่ใช่สิ เตรียมมาเหมือนกันไม่โดนไงในเมื่อไม่โดนปุ๊บเราก็สบาย อย่างแรกก่อนเลยนมถั่วเหลือง อย่างที่สองครับ อภิมหาโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ของปีนะฮะ น้ำมะเขือเทศดอยคำ รับรองว่าสองคนที่โดนครับ เละเทะแน่นอนฮะ สองชิ้นของผมครับระหว่างนี้กินไหมตากล้อง กินอะไรนะ
นี่ครับ ตอนนี้ครับผมมาอยู่ในห้องเก็บเสียงครับ ผมให้คนที่มีอายุสูงกว่าครับ เล่นก่อนครับ แต่ผมว่ายังไงก็ น่าจะคิดไม่ทันหรอกครับ ดูจากทรงแล้วอ่ะ ชนะแน่นอนครับ
ก็นี่ครับหลังจากที่เราตกลงกันแล้วว่าใครเป็นพิธีกรคือหน้าตาดีสุดเป็นพิธีกรถูกป่ะใช่ไหมอ่ะก็สองคนนี้เนี่ยเขาเตรียมตัวแล้วฮะคนนึงอยู่ห้องเก็บเสียงอีกคนนึงเนี่ยเอ็มเนี่ยเขามาเล่นก่อนซึ่งคำถามเรากติกาก็มีแค่2 นาทีใครตอบถูกติดต่อกันเยอะสุดชนะใครตอบผิดแพ้ ก็จะบทลงโทษนะฮะแล้วก็กินของที่ ต่างคนต่างเตรียมมาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเดี๋ยวเราไปเฉลยกันข้างล่างแล้วกันอ่ะก็ตอนนี้ฮะเอ็มพร้อมยัง
โอ้พร้อมตั้งแต่เกิด
จะพร้อมแล้วฮะ
สบายมาก
เริ่มเกมก่อนเลยครับ
มา
คำถามแรกฮะ ถามว่า ยังไม่มาโอเคกระดานดำไม่ดำได้ไหม
ไม่ได้
เพราะอะไร
มันต้องมีเพราะด้วยเหรออย่ามั่วดิ
เอาไม่ถูกครับกระดานดำต้องเขียนด้วยอะไร
กระดานน้ำนึกเห็นด้วยช็อก
ถูก เท่าหัวงูมีหัวเป็นอะไร
งูดิ
เอาผิดเมียงูเป็นผัวอะไรนี่มีผัวเป็นอะไร
เอา เมียงูมีผัวเป็น เมียงูมีผัวเป็น
เป
คน
็นคน ถูก รังนก ได้มาจากนกอะไร
นกนางแอ่น
ถูกเอาผิดรังแค มาจากอะไร
ไม่เฉลยด้วยเหรอ
ไม่เฉลยดิมันไม่เฉลยเนี่ย
รังแคมาจากหนังศีรษะหนังศีรษะ
ถูกรังเพลิงอยู่ในอะไร
รังเพลิงอยู่ในลูกปืน
ถ้าฉันถือขนมชั้นที่ฉันมอบให้กับพี่สาวฉันขนมจะเป็นของเธอหรือเป็นของฉัน
ที่ฉันมอบให้พี่สาวฉันถามไหมที่ถามใหม่ดิอะไรนะ
ถ้าฉันเป็นขนมชั้น ถ้าฉันถือขนมชั้นที่ฉันมอบให้พี่สาวฉันขนมจะเป็นขนมของเธอหรือเป็นขนมของฉัน
เป็นขนมของเธอดิ
ผิด
เอาไม่ คำถามไม่ใช่ละ
มันเป็นของพี่สาวไง
อ๋อ
มันลืมคืออีกวันข้างหน้า
อ๋อ
เอ้ยผิดวะวันมะรืนคืออีกกี่วันข้างหน้า
สอง
ถูก วันมะเรื่องคืออีกกี่วันข้างหน้า
สาม
ถูกวันมะเรื่องเป็นอะไรกับวันมะรืน
วันมาเรื่องเป็นวันถัดไปของวันมะรืนดิ
เป็นถัดไป
เออเออ
ถูกพรุ่งนี้แหละวันมะเรื่องเป็นอะไรกับวันมะลาว
วันมาเราไม่ได้เป็นอะไรกันเลยบ้าหรือเปล่า มีไหมผิดทุกข้อเออ
ถูก ถังขยะมูลฝอยกับถังขยะรีไซเคิลถังขยะมีพิษกระป๋องโค้กเปล่าต้องทิ้งลงถังไหน
ถังรีไซเคิลดิ
ถูก ถังขยะมูลฝอยถังขยะรีไซเคิลถังขยะมีพิษเปลือกกล้วยต้องทิ้งลงถังขยะไหน
หมุนฝอย
หมดเวลา8คะแนนหัวโคตรเยอะเลยอะ
แปดกันนะ
มันขิงแน่นอนนะข้างในมันขิงแน่นอนอ่ะ โอเคฮะเดี๋ยวมาดูคนต่อไปแล้วกันครับว่าจะได้กี่คะแนนแต่บอกเลยว่า ตาย โอเคครับมาที่คนถัดไปฮะบอกเลยว่าสบายใจได้เพราะว่าเมื่อกี้ทำคะแนนน้อยมากถึงน้อยแบบมากๆคือถ้าสมองเขาทำได้คะแนนนี้บอกเลยว่า
อย่างนี้แหละครับ
กลับไปเรียนอนุบาลหนึ่งใหม่เถอะนะ อ่ะโอเคครับมาเลยฮะ คำถามเหมือนเมื่อกี้เลย ข้อแรกครับ ถามว่ากระดานดำไม่ดำได้ไหม
ได้
สีอะไรได้
สีอะไรก็ได้สีเขียวก็ได้
ถูก กระดานดำต้องเขียนด้วยอะไร
เขียนด้วยช็อคเมจิก
ถูก เท่าหัวงูมีหัวเป็นอะไร
มีหัวเป็นหัวนี่แหละไม่มีอะไร มีหัวเป็นหัวนี่แหละ
ถูกเป็นคน เมียงูมีผัวเป็นอะไร
เมียงูมีผัวเป็นอะไร มีผัวเป็นคน
ถูก รังนกได้มาจากนกอะไร
นกนางแอ่น
นกนางแอ่นผิด
เอ้าแล้วนกอะไรวะ
รังแค
แล้วนกอะไรวะ
มาจากอะไร รังแคมาจากอะไร
แล้วแคมาจากหัว
มาจากอะไรอ่ะ
ศีรษะ
ถูก รังเพลิงอยู่ในอะไร
ปืน
ถ้าฉันถือขนมชั้นที่ฉันมอบให้กับพี่สาวฉันขนมจะเป็นของเธอหรือเป็นของฉัน
โอ้โห เป็นของเธอแล้วกันอะ
เป็นของเธอ ผิดเป็นของพี่สาวฉัน
เอ้า
วันมะรืนคืออีกกี่วันข้างหน้า
วันมะรืนกี่วันวะ2 วัน
ถูกวันมะเรื่องคืออีกกี่วันข้างหน้า
มาเรื่องสาม
ถูกวันมะเรื่องเป็นอะไรกับวันมะรืน
ไม่ได้เป็นอะไรกัน
ผิดเป็นวันพรุ่งนี้วันมะเรื่องเป็นอะไรกับวันมะลาว
ไม่ได้เป็นอะไรกัน
ถูก ถังขยะมูลฝอยถังขยะรีไซเคิลถังขยะมีพิษกระป๋องโค้กเปล่าต้องทิ้งลงถังไหน
มูลฝอย
ผิด ถังขยะมูลฝอยถังขยะรีไซเคิลถังขยะมีพิษเปลือกกล้วยต้องทิ้งลงถังขยะไหน
มูลฝอย
ถูกพระที่นั่งที่พระนั่งพระนั่งที่นั่งที่พระที่พูดมามีพระหมดกี่รูป
สองแล้วกันเอา
ผิดพระที่นั่ง ที่พระนั่ง เวลา คะแนนทั้งหมดครับบอกเลยว่า4คะแนน
เออ
MM ชนะนะฮะเดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษแล้วกันครับว่า
อืม
ไอคนที่มันหัวสมองได้แค่นี้ต้องโดนอะไรครับ เป็นไง
มันสนุกตรงนี้แหละ
ความฉลาดนะฮะบอกเลยว่าทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่อะไรนะครับต้องหน้าตาและฉลาดเท่านั้นนะฮะ
ถูกข้อนี้สำคัญ
ซึ่งถ้าไม่ฉลาดนะครับก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี้ และแล้วครับด้วยความที่เราเป็นรุ่นพี่นะครับ
โอ้ยโอ้ย
กติกาเราก็เพิ่มนิดหนึ่ง จากตอนแรกเนี่ยจะเอาแค่แก้วนี้แก้วเดียว
อืม
MM เขาบอกไว้
อย่าเลย
ในเมื่อน้องโดนแล้ว เอาสัก2แก้ว
มันเสียของซื้อมาแล้วจัด
เพราะว่า เราอยากให้น้องเขาเต็มที่แก้วแรกเนี่ยปรุงแล้วแต่น้องแก้วที่ 2แล้วแต่พี่
เออ อ่า
โอ้โห
สองรสชาติมีหนึ่งเดียวกติกาเราไม่ยากเราบอกเลยว่าอยากให้น้องมีตัวเลือกบ้าง
โอ้โหย อืม
ฉะนั้นน้องจะมีสิทธิ์เลือกส่วนผสมของตัวเอง
อืม
บอกก่อนนะตรงนี้เนี่ยแบบที่อันเบอร์1นะนี่เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6
ซ้ายมือของน้องเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ
ครับครับ
น้องเคโลครับ
ครับผม
สะใจเนี่ย กติกาเราไม่ยากนะครับเราให้น้องเลือกทั้งหมด4อย่าง จาก6อย่างนี้พอ
อืมไม่ทรมาน สบายสบาย
เบาๆเบาส่วนของทั้งพี่เดี๋ยวผู้ชนะเขาจะเลือกเองว่าเขาจะให้ใส่อะไร
นะ อืม
เอาเลยฮะอยากใส่อะไรครับเบอร์อะไรครับ 1 2 3 4 5 6 ครับ
จับ เบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับ
เบอร์หนึ่งก่อนครับ
เอางี้เนี่ยไม่ชอบอะไรดีกว่าไม่อยากโดนอะไรสองอย่าง
ไม่อยากโดนอะไร ไม่อยากโดนน้ำผลไม้ครับ
กับอะไรผลไม้น้ำไหนน้ำนี่อ่ะน้ำผักอ่ะ
น้อง
น้ำผักปะ
น้อง
ไม่ใช่น้ำผักของผมนี่ผมกินน้ำผักอ่ะ
เอ้ยมันไม่รู้ว่าเราเอาอะไรมาให้มัน
เออ
เออว่ะเฮ้ยรู้ดิว่ะ
ผมก็นึก
เอางี้อยากโดนของตัวเองเท่านั้น
ใช่โดนของตัวเองดีกว่า
อย่างอื่นเนี่ยไม่ไหวใช่ไหม
เออ
โอเคอ่ะน้องเลือกเลยครับ1 2 3 4 5 6ครับ
1 ถึง 4เลยติดกันมาเลย
1 4เลย
โอ้โหย
อยากโดนเฉพาะของตัวเองเราอะไรมาวะ
มันเอาอะไรมาเหรอ
เอาน้ำผักมา
เองต้องถามว่าเองเอาอะไรมา
เอาตัวนี้มา
อ๋อโอเค
พี่เอาอะไรมาพี่เอานี้ละ
อันนี้กับอันนี้
โอเคมันเอาสองอย่างนี้มา
อ่า
เราก็ให้น้องกินเฉพาะของที่น้องไอ้นี่เองเลยดีกว่าอ่ะครับแก้วนี้ครับ
<laughs>
อยากให้น้องกินอะไรครับพี่
อยากให้น้องกินอะไร
พี่ผสมเองเนี่ยแต่ผสมนี้ให้เขาเนี่ยอย่าเพิ่งมองสิไม่ต้องมอง
อื้อหือ ไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่น
ไม่มีช้อนอ่ะ
แล้วอันนี้มันจะ
ไม่มีช้อนอ่ะ
ตัดออกมาไงวะเนี่ย
เอาอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้ไม่มีช้อนไม่มีช้อน มีพี่ใช่ไหม
เออใช่ใช่แล้วอันนี้มันจะเอาออกมาไงอ่ะ
โอ้ยพี่มันจะไปยากอะไรนะพี่เอ้ย มันจะไปยากอะไรล่ะพี่เอ้ยนี่เลยเดี๋ยวก่อนอันนี้แก้วพี่อยู่นี่
ดีมาก อ่าโอเค
นี่แก้วตรงแก้วตรงอุ้ยน้ำพุ่งเลยปึ๊ด
พี่เกมหน้ามันยังมีนะ
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย อย่าไปหวังน้ำบ่อแน่สิ
โอ้โห ต้องแบบนี้
อันนี้นี่พี่เอามาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไหววะ
เออมันดู
ไม่ให้เกียรติน้องอ่ะ
เออ
รักน้องอ่ะ
ไม่มันจริงๆมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะมีประโยชน์เนี่ย
เอางี้ เก็บให้น้องเขากินล้างปากก็กัน
<laughs> ล้างหน้าล้างตา
บอกเลยว่าพี่ยุ่นน่ะเขาเอาของดีมาให้บอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
มันเป็นประโยชน์ต่อนายอ่ะรับรองได้
ใช่ ใช่ ซึ่งบอกเลยว่า
โอ้ยโอ้ย
อันนี้คือน้องเขาเลือกเองนะ
เออเราอันนี้ไม่เกี่ยวน้องเลือกน้องเลือก
อันนี้ที่น้องเลือกนะไม่เกี่ยว ของพี่เลือกอันนี้เอามายิ้มก่อน
โอ้ย
ต่อไปพี่เลือกให้น้องบ้าง
โอ้ย
อันนี้น้องเลือกเอง
เออ
ให้น้องกินล้างปากแล้วกัน
ก็1 2 3 4มันไม่มีอันนี้อ่ะ
พี่แม่งโคตรซื่อสัตย์อะบอกเลยเกมพวกพี่เล่นกันซื่อสัตย์มาก
พี่ จริง สบายสบายนี่นะครับ
พี่มันไม่เข้ากันวะ
ไม่เป็นไรยังไงน้องก็รูปรวดเดียวหมดอยู่แล้ว
โอ้ คนที่ดูอยู่ครับรู้จักคำว่าสมูทตี้ไหมฮะสมูทตี้มันต้องปั่นครับ
โอ้โห
บอกเลยว่าสีสัน
ยอดอ่ะ
น่ากินมากอะ ดูกิน
นิดเดียว โอ้ยนี่
ผมว่ามันขาดว่ะพี่ตัวว่ามันขาดว่ะ มันขาดว่ะมันขาดไม่ได้มันขาด
สนุก ขอไปกินที่โล่งๆได้ไหม
ดูแต่ละ ดูสภาพ
เราให้ดู
ดูสภาพ ดูปริมาณจากที่มันขาดไป
โอ้โห
ดูปริมาณที่มันขาดไป
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหเอ้ยถ้าบอกก่อนถ้าจะพุ่งทางนู้น
ผมขอถุงเลยดีกว่า เตรียมถุงไว้ให้ผมเลยดีกว่า แต่พี่จะชงขนาดนี้พี่ก็เตรียมถุงไว้ให้ผมเลย
เฮ้ย
ใช้หลอดไหม
ไม่ต้องใช้หลอดเลยอะไร
อันนี้บอก เลยนะครับไม่ได้ธรรมดานะฮะหลายคนอาจจะไม่ทันเดี๋ยวอธิบายให้ว่านี้ผสมอะไรบ้าง อันนี้ผสมอะไรบ้างครับ
อันนี้ผสมอันนี้ครับนี่
นมนะฮะ
นี่แล้วก็นี่ครับ
นะครับนะครับน้ำผลไม้นะครับแล้วก็
แล้วก็นี่ หมดแล้วล่ะครับ
อันนี้คือ5อย่างสี
เอ้ยแล้วตอนแรกผมเลือกสีไว้ไหนอ่ะ
บอก อันนี้พี่เลือกให้
อันนี้
อันนี้มาเมดเลือกให้
ของพี่
อ๋อ
นี่ของพี่พี่ใส่อะไรก็ได้
นี่นะครับ อ่ะขอโทษนะครับกล้องดูนะฮะ มันลื่น ส่วนผสม
คล่องคอคล่องคอ
เขาเรียกว่าส่วนผสมแบบ ลงตัว
ลงตัวลงตัว
ส่วนอันนี้นะครับเลือกเอง ดูนะครับ
โอ้โห
บึกอย่างนี้นะฮะหมายความว่าส่วนผสมเข้มข้นนะฮะ เอาเลยครับ
อันนี้น้ำสิงครับ
เตรียมถุงไว้ให้ผมก่อนได้ไหม
กิน
น้ำ
เตรียม
ก่อนนะ
สะอาด
ถุงไว้ให้ผมก่อนเลย
เฮ้ยอย่าไปกลัวลูกผู้ชาย
เฮ้ยคือต้องกระเดือกให้หมดว่ะคือที่หลังอ่ะถ้ากลัวก็ไม่ต้องมาท้านะพี่แบบเสียเวลามากเลยอ่ะ
อันนี้เราเรียกว่าอะไรนะเป็น
โอ้
MM
M อะไรนะ MM Mixer Special Super Effect Ultra Violet
ส่วนอันนี้นะครับมาจากวันเจ้าวันไหนด้วยเหรอ อันนี้เคโลสมูทตี้นะฮะ
เคโรสมูทตี้ Your choice
ปั่น บอกเลยว่าสรรพคุณ
แค่ได้กลิ่นก็จะพุ่งแล้วบอกเลยตอนเนี้ย
เหลือล้ำมาก นี่นะครับ เอาเร็วๆรีบ
ขอชิมไว้ไหม
ได้ได้
ได้อยู่รสชาติได้อยู่
ที่จริงน่าจะอึกเดียวไปเลยนะ
รสชาติได้อยู่
เด็ก
โอ้โหเด็ก
อันนี้ชื่ออะไรนะ
นี่ครับ MM Super Special Yogurt Ultra Violet Physical โอ้โหเฮ้ยมันมีตรงก้นๆว่ะ
ก้อนก้อน
โอ้โห
เป็นก้อน กินด้วยครับ
ใส่มะพร้าวอ่ะ
นั่นแหละมะพร้าวมีประโยชน์
ใช่ไหมมะพร้าวใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงนี่มันผสมมะพร้าวนี่เห็นไหม
มีประโยชน์มีประโยชน์
มีประโยชน์เนาะ
มันขึ้นหน้า
น้ำสิงน้ำสิง
คุณชาคิดครับตอนนี้ ผู้แข่งขันรู้สึกไงบ้างครับ
ผมว่าเขาน่าจะกำลังได้ประโยชน์ไปเต็มๆครับสำหรับส่วนผสมที่เราจัดให้ลงตัวฮะ
ความเฟรชมันจะขึ้นอยู่ที่หน้านี่ขึ้นตาแล้วเนี่ย
โอ้โหนี่ยังกินโอ้ยังกินอีกอะด้วยความ
นี่ไม่ธรรมดานะครับ
สปิริต
บอกเลยว่า
ตบมือสิครับรออะไรโอ้
อันนี้เป็นแบบว่า ultra special สมูทตี้บ้างดีกว่าเข้มข้น
ฮัลโหล
คนคักเลย
อันนี้น้ำสิงฮะ เตรียมเลย
คนคักครับ คนคักครับ
ทีหลังน้องจะได้จำไว้ ไม่จริงๆกินพวกนี้มันบำรุงสมองไงพี่ได้8ก็เพราะเนี่ย
8 คะแนนนะครับ
ใช่เหรอ เอานะ
เออมันต้องอย่างนี้ โอ้ย
ก็อย่างที่เห็นนะฮะว่า
พอไหม
เกมของเราครับไม่ยากแต่สุดท้ายแล้วก็คนแพ้ก็จะอย่างนี้แหละฮะ
ชีวิตยังมีค่าอย่ามาซ่ากับ MMM ครับรายต่อไปอาจจะเป็นเองก็ได้นะเว้ย
เอาอีกอ่ะเดี๋ยวมัน
มันจะเท่าไหร่วะ เป็นไง โอ้
พี่ต้องลอง พี่ต้องลองพี่ต้องลองพี่ต้องลอง
สบายเลยเฮ้ยเสียง
ประเทศไทยต้องการคุณ ตัวอย่างที่ดีครับ อ่ะเอามาฮะ
โคตรเชี่ย
จบรายการไม่เพียงเท่านี้ครับส่วนตอนต่อไปจะมีอะไรบ้างให้ติดตามแล้วกันฮะและใครที่อยากจะมาเจ็บตัวครับเตรียมตัวคุณให้พร้อมฮะแล้วเดี๋ยวไปเจอพวกเราแน่นอนครับบอกเลยว่าน้ำตาไหลอะ
โอ้โห
ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
กินเข้าไปได้ไง
บ๊ายบายครับ
โคตรโหดอ่ะ